เฮ้ยวันว่างๆทำอะไรดีวะเฮ้ย เป็นวิดีโอนี่หว่าไอ้โนมส่งเลยมาวะ กดดีไหมนะ เอา คลิกสักทีนึงแล้วกัน นี่มึงส่งมาให้กูดูเนี่ย ครัวนรกตอนไก่ย่างร้อยดาว พากย์นรก ไก่ย่างหน้าปากซอย ทุบจากกะขี้ นมกระเทย เกลือน้ำจืด นี่เม็ดมะม่วงหิมพานต์อาหารหมาเพชรดีกรีซอสมะเขือเทศเฮ้ยทุบแม่งซะเลย เนื้อหมาหน้าปากซอยและนี่มายองเนสของโปรดวางดีๆขั้นแรกเอากระดูกออกจากไก่ สวัสดีฉันแฮปปี้สวัสดีฉันคีโน่เฮ้ยเล่นเลยมันปัญญาอ่อน เฮ้ยไอ้ไก่บ้าพวกนี้กระดูกเยอะชิบหายเฮ้ยต่อยแม่งเลย โดูหน้าเครียดขนาดไหน ทุบไงคือ โอ้ กัดแม่ง รสชาติไม่ได้เรื่อง เฮ้ยต่อไปก็การใส่นมนมมีประโยชน์คุณค่าทางอาหารสูงกินเยอะๆจะตัวสูงนะเด็กๆและขั้นตอนต่อไปใช้อุปกรณ์ในการคนนี่ปั่นเข้าไปเลย
แม่งไม่เหลือให้แดกเลยมั้ง
ต่อไปคือการใส่ซอสมะเขือเทศ นี่ใส่เข้าไปเยอะๆนี่ใส่ออกอยู่วะคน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 ดูหน้าเครียดขนาดไหน เฮ้ยต่อไปคือการใส่มะม่วงหิมพานต์นี่ใส่ธรรมดาโลกไม่นำน้ำปลาแบบนี้ถึงโลกจำ ปลาโกรธเมียที่บ้านเฮ้ย แล้วก็ราดซอสลงไปเลยนี่เยอะๆ ต่อไปคือการหั่นเนื้อหมาเฮ้ยแล้วใครเอามีดไปไหนวะเนี่ยมาใช้กรรไกรก็ได้วะเฮ้ยหงุดหงิดหงุดหงิดนี่ไม่ทันใจทุบแม่งเลยเปิดเตาอบให้ร้อนกว่าดวงอาทิตย์ใส่ลงไปเลยนี่ เฮ้ยเอาเสือมางัดคอนดูสิใครจะแข่งกว่ากันเนี่ยหมาขี้เรื้อน โอ้ยไม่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 กูไม่ยอมแพ้มึงแน่ กูจะชนะแล้วกูชนะแล้ว โอ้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 กูยอมก็ได้ ยอมก็ได้ เฮ้ย ฝากไว้ก่อนไอ้หมาขี้เรื้อน เฮ้ยต่อไปคือการต้มอาหารหมาตาเพชรดีกรีนี่แกะสูงไม่ต้องแกะทองใส่ไปเลยทั้งซองนี่แหละ ขั้นตอนต่อไปนำเนื้อหมาไปผัดนี่ผัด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 เข้าไปเอ้ย เฮ้ยหน้าตาดูน่ากินใช่ไหมล่ะ และอาหารว่างมีประโยชน์มายองเนส รสชาติแม่งโคตรอร่อยเลย มากินก็ได้เลยพวกเวน กดซับกูด้วย
One time, watching you at night. Come here, never fear our bite. Don't scream, you'll just make it worse. This dance is our undying curse.